สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าวเอ็มช่องไทยอีสานสตูดิโอนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการซื้อสลากออมสินนะครับ สลากดิจิทัลนะครับ มันจะมีเป็นซื้อแบบออนไลน์นะครับ ผ่านแอป MyMo นะครับ จะมีแบบ 1 ปี 2 ปี แล้วก็ 3 ปีนะครับ แต่ว่าผมลองเข้าเบิ่งเมนูมื้อนี้นะครับ สามารถเข้าได้แค่อัน 1 ปีและ 2 ปีนะครับ เขาสิเปิดให้ซื้อเป็นช่วงนะครับ วิธีการซื้อนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาตรงนี้ครับ นี่ครับ มองขีดๆ 3 ขีดทางซ้ายมือนะครับ ก็ไปที่สลากดิจิทัลนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับผม อันนี้ผมมีการซื้อไว้แล้วนะครับ อันนี้ผมซื้อเป็นแบบ 1 ปีนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับท่านใดยังบ่ได้ซื้อเนาะก็นี่ครับกดเครื่องหมายบวกมุมขวาล่างนี่ครับ กดเครื่องหมายบวกเข้าไปเลยนะครับก็มันสิมีให้เลือกอยู่แบบ 1 ปีหรือว่า 2 ปีนะครับ ผมจะรีวิวอันแบบ 1 ปีนะครับ เพราะว่าผมซื้อไว้แล้ว 1 ปีนี้ราคาต่อหน่วยก็คือ 20 บาทได้ 1 หน่วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อแล้วต้องการให้ถูกรางวัลนะครับ การันตีรางวัลเลขท้าย 4 ตัวนะครับ ผมแนะนำให้ซื้ออยู่ที่ 10,000 หน่วยนะครับ 10,000 หน่วยคูณ 20 นะครับ ก็จะต้องซื้ออยู่ขั้นต่ำ200,000 บาทนะครับทำไมถึงเรียกว่าการันตีรางวัลนะครับ เพราะว่ารางวัลเลขท้ายนะครับ มันสิมีเลขท้าย 4 ตัวครับ มันจะสิลั่นจาก 0000 นะครับ 0 4 ตัวไปฮอด 9999 4 ตัวนะครับ ภายในช่วงว่างตรงนี้นะครับ เป็น10,000 หน่วยนะครับเขาซื้อมันสิถูกอยู่แล้วครับ มันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งถูกอยู่แล้วครับ 10,000 หน่วยในตัวนี้เขาก็สิการันตีว่าเราต้องถูกแน่นอนขั้นต่ำนะครับ ก็ถ้าซื้อ200,000 บาทจะได้ 10,000 หน่วยพอดีนะครับ ก็จะถูกรางวัลเลขท้ายขั้นต่ำก็คือ 1 ใบนะครับ จะถูก 2 ครั้งนะครับ ก็คือ 1 งวดมันจะวิ่งรางวัลเลขท้าย 2 ครั้ง เราก็จะถูก อันนี้ผมได้รางวัลที่ผมซื้อตอนปีที่แล้วนะครับ มันสิได้รางวัลเลขท้ายก็คือ 50 บาทนะครับ ผมจะถูก 1 ใบผมจะถูก100แต่ว่าปีนี้เห็นหมู่เพิ่นซื้อที่หลังนะครับ เพิ่นได้รางวัลเลขท้าย4ตัวกะรางวัลละ 20 บาทนะครับก็ถูกลงมา อันนี้ผมก็ถือว่าโชคดีที่ได้รางวัลสูงกว่าหมู่ที่ซื้อต่อหลังนะครับ เพราะว่าอาจจะย้อนโควิดนำนะครับ วิธีซื้อก็ครับเข้ามาอันแรกเลยนะครับจำนวนเงินนะครับ ถ้าสมมติเพื่อนๆจะซื้อนะครับนี่ครับ มันจะมีขั้นต่ำให้เราซื้ออยู่ที่ 200 400 1,000 นะครับ 2,000 10,000นะ20,000 100,000 200,000นะครับบางคนว่าผมอยากซื้อล้านหนึ่งสิซื้อจังไดก็บ่ยากครับ ซื้อ 200,000 ห้าเทื่อนะครับ หรือว่าคันที่ซื้อ 500,000ก็ซื้อ 200,000 2เทื่อแล้วก็ซื้อ 100,000 1เทื่อครับก็สิได้เป็น 500,000นะครับหรือว่าเราจะระบุจำนวนเงินเองก็ได้นะครับแต่ว่าผมกับบ่ได้ระบุนะครับผมว่าซื้อตามเมนูอันนี้น่าจะง่ายกว่านะครับแล้วก็เลือกบัญชีนะครับบัญชีเฮาก็ต้องผูกกับแอปไมหมู่เฮาไว้นะครับ1บัญชีนะครับก็เป็นบัญชีเผื่อเรียกธรรมดาครับบ่ต้องเฮ็ด ATM ก็ได้ครับ เฮ็ด เป็นบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกแล้วก็ ผูกเข้ากับไมหมู่ตัวนี้ครับนี่ครับ ถ้าเฮาสิซื้อเฮาก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับปึ๊บ ผมมีเงินอยู่500ถ้าสมมุติเพิ่นใส่ 1,000 เนาะ ทำไมถึงใส่ 1,000 เพราะว่าเพื่อไม่ให้มันซื้อผ่านนะครับ ผมบ่อยากซื้อตอนนี้เฮ็ดให้เบิ่งซื่อครับ หมุนไปปึ๊บมันก็สิบอกว่ายอดเงิน ที่ท่านจะซื้อมันไม่พอนะครับก็สิประมาณนี้ครับถ้าซื้อก็สิซื้อเสร็จปุ๊บนะครับสมมุติว่าเพื่อนๆซื้อเสร็จแล้วนะครับมันก็สิได้ใบสลากมาแบบนี้ครับ อันนี้ผมซื้อไว้แล้วนะครับ นี่ครับ มันก็สิบอกประวัติเฮาถูกจักรางวัลนะครับ นี่ซื้อมาตั้งแต่งวดแรกจนถึงปัจจุบันนะครับบ่เคยถือรางวัลใหญ่จักเที่ยพี่น้องบ่รวยจักเที่ยครับ ถือแต่รางวัลนี่ครับเลขท้าย4ตัวครับเทื่อละ50 บาทนะครับ แต่ก็ดีก็ฝากกินดอกอยู่ครับเพราะว่า นี่ครับตามเงื่อนไขของผมนะครับเนี่ยตอนที่ผมซื้อเนี่ย ถ้าผมฝาก ปุ๊บเนี่ย ผมถอนได้ปีหนึ่งเนี่ยผมสิได้หน่วยละ 0.5 บาทนะครับ 0.5 บาทอันนี้ถ้าเรา ผมฝากครบปีหนึ่งนะครับ แต่ว่ามาดูเงื่อนไขของ เงื่อนไขใหม่นะครับที่เขา ลงข้อมูลทางเว็บไซต์ของออมสินเนี่ยมันสิบ่ให้ผลตอบแทนนะครับ อันนี้ตัวเทื่อท้ายนะครับสิบ่เห็นผลตอบแทนว่าฝากครบปีหนึ่งแล้วเนี่ยสิได้ผลตอบแทนเท่าใด ถ้าจำบ่ผิด ตอนนี้ ของผมที่ซื้อมันอยู่ในเงื่อนไขที่ถ้าฝากครบหรือว่าซื้อครบปีหนึ่งเขาสิได้ดอกเบี้ยนะครับนอกจากเงินปันผลหน่วยละ 2.05 บาทนะฮะ หน่วยละ 0.05 บาทเนี่ยมันสิได้ดอกเบี้ย ร้อยละ 0.7 นะครับดอกเบี้ย 0.7% นะครับร้อยละ 0.7 ต่อปีนะครับ ก็ถือว่าตอบแทนรวมๆกับรางวัลที่เราถือทุกงวดแล้วนี่ก็ ถือว่า ดีกว่าฝาก เป็นฝากออมทรัพย์ธรรมดานะครับแต่ก็บ่ดีส่ำ ฝากประจำนะครับถ้าเอาเงินมาเฉลี่ยฝากประจำก็สิดีกว่าดอกเบี้ยสิดีกว่าแต่เราไม่ได้ลุ้นรางวัลนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับสงสัยก็สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับยินดีที่จะแนะนำข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับกดถึกใจซับตะไคร้ซับหัวขิงไข่ให้นำได้ด้วยครับสวัสดีครับผม